สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ แม่นบ่ก็ตา เดี๋ยวสิตั๋วลูกค้า <laughs> เดี๋ยวสิตั๋วท่านผู้ชม อันที่ซ่องๆ ให้เห็นนี่บ่แม่นป่าหญ้าเด้ค่ะนี่ สร้างเด้นี่ สร้างคักๆ เลย <laughs> สร้างไหมค่ะ แต่ว่ามันมีหญ้าสะสมมาหลายร้อยปี บ่แม่นร้อยปีแล้วก็ <laughs> หลายปี <laughs> กำหนดบ่ได้ว่าจักปีแล้ว สิสาสร้างสิเฮ็ดหยังก็บ่ได้กินปูกินปลาเลยว่าสิเอาหญ้านี่ออก ตาเทพเลยลงไปค้ำๆ เบิ่ง หนาประมาณจักเซนละตา 20 เซนพะนะ ย่างลงไปนี่บ่จมเลยค่ะนี่ ตาเทพเลยลองเฮ็ดเบิ่ง น้ำลึกเพียงคอตาเทพ เอาตาเทพ ยกมือขึ้นบายบายเบิ่งกันนะ เฮือสิสู้ต่อ เฮือสิพอส่ำนี่
สู้สู้
สู้ต่อพะนะ
ทดสอบเบิ่งว่ามันยากส่ำใด
โอ้ ฝึกความอดทน พุ่นน่ะ เพียงคอเราเลยน้ำ แต่ว่าหญ้านี่
ข้างล่างบ่มีฮากเด้ครับ มีแต่อันนั้น
ข้างล่างฟูเลยติ
ข้างล่างนี่ โอ้ย คันแม่นลอยได้ มันก็ลอยไปส่ำอยู่ถ้ำเลย อันนี้หญ้า
เป็นตาหน่ายแท้ เอา ตาเทพว่าบ่พอส่ำนี้สิไปต่อพะนะ
เดี๋ยวหญ้าออก เพราะว่ามันเอาปลาบ่ได้
ปลาอยู่ในนี่มีแต่ตัวทอแข้งนี่
ซ่อนอยู่ในหญ้านี่ละ
เออ เรือก็บ่ต้องขี่เลย ลงไป นั่น ตัดออก ว่าสิรื้อขึ้น เราสิเอาปลานิลมาปล่อยมันกินพืช ปลานิลกับปลาขา ปลาหยังก็ปลาตะเพียน มันกินพืช สิหาบ่ให้มันเกิดหญ้า เลยสิเอาออก แล้วก็สิเอาปลามาปล่อย ตัวเด้อค่ะ ปลาอยู่สางพี้ ปลาอยู่สางพุ้นสิตึกมา แล้วก็สิเอามาปล่อยสาง ลองเบิ่งว่ามันสิมีหญ้าแบบนี้บ่ เพราะว่าปล่อยมาโดน ปล่อยถิ่มมาหลายปีหลายศาสตร์เลย บ่มาเบิ่งจักเทื่อ เอาลองเอาปลามาปล่อยเบิ่งค่ะ ที่มันกินหญ้า กินพืช ให้เบาบาง บ่ให้มันเป็นแบบนี้ เอาบัด
เอาปลามาลงเลย
อันนี้ก็เปิด อันนี้ก็มีประโยชน์เด้อค่ะ เอาดึงขึ้นมาแล้วนี่ สิเอามาใส่ให้มันเป็นปุ๋ย ให้มันเป็นปุ๋ยต้นบักม่วงเฮานี่ล่ะ งามงามไหมค่ะ งามงามเลยเบิ่ง เห็นว่างามคักเลยพุ่น รากมันเด้อค่ะนี่ รากมัน รากมันพุ่น มีแต่รากงามๆ ขาวๆ จั๊วดัวอยู่ เด้อเบิ่ง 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 แต่แม่นเปื่อยนี่ เป็นปุ๋ยได้อย่างดี บ่ต้องซื้อปุ๋ยมาใส่ต้นม่วงเลย เอ้ย พู้นแหม ตาเทพว่าสิค่อยเฮ็ดไปพะนะ เอามื้อนี้ชมตาเทพแค่นี้ก่อน อ่ะ ตาเทพลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สู้
สู้ๆ พะนะ เพิ่นว่าเพิ่นเย็นเพิ่นลงไปอยู่ในน้ำ โอเคค่ะ มื้อนี้พบกับคุณยายแค่นี้ก่อนเนาะ คลิปสั้นๆ อยากให้เบิ่ง เดี๋ยวบัดเสร็จแล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ ติดตามว่ามันสิเป็นจั่งใด โอเคค่ะ คุณยายขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ